ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา รู้วิธีการใส่ถุงยางอนามัยนะคะของผู้หญิงนะคะ ค่ะ อันดับแรกเราไปซื้อถุงยางอนามัยมาก็ต้องตรวจดูนะคะว่าถุงยางอนามัยอยู่ในที่แสงแดดส่องหรือเปล่านะคะ ก็จะทำให้ถุงยางอนามัยเนี่ยเสื่อมคุณภาพได้นะคะ ค่ะ แล้วก็อันดับต่อไปก็คือดูวันหมดอายุนะคะว่า หมดอายุหรือยังนะคะ ก็ถ้าหมดอายุแล้วก็ไม่ควรที่จะซื้ออันนั้นนะคะ ค่ะ แล้วก็วิธีการใช้นะคะอันดับแรกเราก็ต้องฉีกซองนะคะ โดยที่ดันถุงยางอนามัยนะคะ ให้ลงมาอยู่ด้านล่างก่อนนะคะ เพื่อว่าที่จะได้ฉีกได้ง่ายนะคะ ก็หลีกเลี่ยงการกัดนะคะ ก็คือกัดโดยใช้ปากนะคะ ฉีกถุง แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้กรรไกรตัดนะคะ เพราะว่าอาจจะไปโดนถุงยางอนามัยก็จะทำให้ขาดได้นะคะ ค่ะ สำหรับคุณสมบัติของถุงยางอนามัยนะคะ ก็คือจะ ใช้ในวิธีการคุมกำเนิดนะคะเพื่อว่าไม่ให้ตั้งครรภ์แล้วก็การ โรคติดป้องกันการติดต่อทางโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะอันดับแรกเราก็ฉีกซองนะคะ ค่ะ ฉีกซองแล้วนะคะ ก็ดันถุงยางอนามัยออกมานะคะ ค่ะถุงยางอนามัยของผู้หญิงนะคะ ก็จะมีสองฝั่งนะคะ ก็คือฝั่งด้านในกับด้านนอกนะคะ โดยที่ ใสๆอันนี้นะคะ จะเป็นวงใหญ่กว่าจะอยู่ด้านนอกค่ะ แล้วก็วงเล็กจะอยู่ด้านในนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องคลี่ถุงก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อคลี่ถุงเสร็จนะคะ เราก็ใช้มือของเรานะคะ บีบด้านในนะคะ ด้านห่วงด้านในค่ะ แล้วก็ใช้มืออีกข้างนะคะ ค่ะ เปิดนะคะ แล้วก็แหวกนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ ค่ะ ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้มือของเรานี่แหละค่ะ ดันเข้าไปค่ะ ดันเข้าไปให้สุดเลยนะคะว่าเราจะรู้ได้นะคะว่ามันสุดแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะเหลือด้านนอกไว้นะคะ ก็คือคลุมเอาไว้อย่างนี้นะคะ ค่ะ แค่นี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ